เริ่มต้นการเดินทางตอนสองทุ่มตรงนี้ผมอยู่ที่สถานที่ที่นักเดินป่าหลายๆคนจะต้องมาเจอกันบิ๊กซีสะพานควายเป็นแหล่งรวมพลนักเดินป่าที่ไปกับทัวร์ซึ่งรอบนี้ผมก็ไปเปรโต๊ะลอซูกับทัวร์เหมือนกันและเราก็เริ่มต้นออกเดินทางกันตอนสองทุ่มครึ่งไปที่น้ำตกเปรโต๊ะลอซูกันแต่การเดินทางมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิเพราะกว่าจะไปถึงตรงน้ำตกเปรโต๊ะลอซูเราต้องผ่านโค้ง หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้งจังหวัดตากซะก่อนบอกเลยว่าถ้าไม่ได้กินยาแก้เมามาเนี่ยเอาไม่อยู่เลยและในที่สุดเราก็เป็นผู้พิชิต หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้ง แต่ยังไม่จบแค่นั้นเราต้องเดินทางมาต่อที่บ้านครูซันเพื่อไปกินข้าวเช้าและเตรียมตัวอาบน้ำเดินทางกันไปต่อที่ทางเข้าของน้ำตกปีตุโกรกันครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่เปรโต๊ะลอซูกันครับในยี่เพิ่งลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเสียค่าลงทะเบียนไปเจ็ดสิบบาทแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปยังน้ำตกปีตุโกรกันแล้วก็น้ำตกรูปหัวใจมากับทีมงานเดิมๆครับ นัตโตะนะฮะ นี่น้องเกดกับน้องเกมน้องมาทุกคนครับเดี๋ยวเมทีกับน้องกุ๊กแล้วก็นายไปไหนไม่รู้เรามาถึงกันตอนกี่โมงนะ เที่ยงเป๊ะเลยครับดูซิว่าเราถึงตรงจุด ค้างแรมเราตอนกี่โมง ไปครับทุกคน เรื่องตาตอนประมาณเที่ยงหนึ่งนาทีโอ้แต่ทางเละมากเลยเนาะแต่จริงๆรถมันวิ่งได้เนี่ยทำไมเขาไม่เอารถไปส่งอ่ะ มันมีรอยล้ออยู่อะใช่ปะ นะ จริงมีรอยล้ออยู่ทำไมเขาไม่เอารถไปส่งหรอ โอ้ my god นี่แค่เริ่มนะทางเข้านะทุกคน
เรื่องทางเลสเนี่ยเปโตรอซูเขาขึ้นชื่อเลยตรงไหนลุยได้ลุยไปเลยไปเที่ยวน้ำตกใหญ่ก็เจอน้ำอยู่แล้ว
อุ้ยเดินลุยน้ำหรอ ใช่ทางนี้หรอต้องเดินลุยน้ำแล้วหรอ
จะลองขี้นะ
ขี้อะไรอ่ะ
นี่ไงพี่
อ๋อ
เกือบจิ้มแล้วเมื่อกี้
ลุยน้ำโอ้เย็นเจี๊ยบ
เหลือแค่นี้
ครึ่งแข้งครึ่งแข้ง
เขาเปียกอยู่แล้วทำไมเนี่ย
อุ้ยใครจะไปรู้ต้องเดินลุยน้ำ ไม่ได้ดูรีวิวมา
เดี๋ยวมันมีร้านคือเราพยายามดูดีๆกว่ามัน
โคตรเปียก <laughs> เดี๋ยวไม่ทันเริ่มเลยจะล้มแล้วหรอ
น้ำ
เดินประมาณกี่ชั่วโมงถึงแคมป์ครับเนี่ย
แคมป์มันอยู่ที่เราด้วยฮะ
โดยประมาณนะโดยประมาณก่อน
ประมาณสามสามถึงสี่ชั่วโมง
สามถึงสี่ใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่สามถึงสี่ชั่วโมง
รองเท้าไม่ระบายน้ำเลยขังน้ำสุดๆอ๋อระวังไอ้เกมน้ำเชี่ยวโอ้โหระวัง
คือว่า
แรงจัดเลย โอ้ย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  ให้นายนายเดี๋ยวนี้นาย <laughs> เหลือจะเชื่อดูรองเท้าไอ้เหี้ย ไม่มีรูระบายด้วย <laughs>
ทำไมมา เฮ้ย
สุดเปียกเลย มาเร็วได้ไหมได้ไหมน้ำมันแรงหรือว่าขามึงสั่นวะ <laughs> เฮ้ยเออ <laughs> มาไม่รอดนะฮะเรียบร้อย ไปกันต่อ โอ้ทุกคน เดินมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงละ ถึงตรงนี้ละ ฝนตกอากาศดีเลย ฮ่า ฝนตกอากาศดีมาก ตอนแรกร้อนมากเลยเดินอยู่ข้างใน ตอนนี้ออกมาข้างนอกให้สดชื่นหน่อยนะ สวยจริง
รู้สึกได้เลยว่าเดินป่าตอนเที่ยงมันร้อนมากจริงๆ ไม่มีเมฆมาบังแดดเลยสักนิด แต่ก็ได้ชมวิวข้างทางสวยๆไปด้วย มาครั้งนี้ผมก็ใช้บริการพี่ลูกหาบเหมือนเดิม เอาของผมไปให้หมดเลยเดี๋ยวผมแบกแค่เสื้อผ้าก็พอ
แดดตอนบ่ายโมงครับทุกคน ร้อนจัดจัด มืดตรงแล้วหน้าผม
เส้นทางเอียวไกลนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางที่เราจะต้องเดินกันเลยนะครับ
จะตบไหมจะตบไหม ไอ้นั่นนะ
หมดแรงแล้วครับ ขอนั่งแวะกินข้าวกลางวันกันก่อน เดี๋ยวไม่มีแรงเดินต่อ อันนี้เดินมาได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
นี่ครับข้าวมื้อกลางวันเรา ข้าวเหนียวหมู กินให้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะเดินกันต่อ แป๊บนึงลืมไปว่าใส่สตั๊ดดอย พอลงน้ำเสร็จก็ต้องเทน้ำออกก่อน โอเคเรียบร้อยไปกันต่อครับทุกคนสตั๊ดดอยเรามันหลวมนะถ้าใครจะซื้อสตั๊ดดอยก็ซื้อให้มันแบบแน่นๆเพราะว่ามันจะต้องลดลงจากเท้าที่เราใส่ประมาณเบอร์หนึ่งถึงสองเบอร์ได้เลยนะเพราะว่าถ้ามันไม่แน่นเนี่ยมันจะมีแบบนี้น้ำเข้าไป <laughs> หินเข้าไปอะไรเงี้ยตอนที่ผมใส่ตอนนี้ก็คือน้ำยังเต็มรองเท้าอยู่เลยนะแล้วเวลาเดินมันจะแบบเดินยากนิดนึงแนะนำว่าลดไซส์สตั๊ดดอยถ้าใครอยากซื้อนะครับ ประมาณสองไซส์ ถึงเกือบจะครึ่งทางได้แล้วจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะต้อง ตรวจบัตรก่อนเข้านะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็ยื่นให้พี่เขาครับ สภาพ ใช่ครับผม ครับผมกลุ่มเดียวกันครับ
เลยจุดตรวจตรงนี้มาได้เราจะเข้าสู่เส้นทางที่เราจะเดินทางไปยังแคมป์เราโดยตรงเลยครับระยะเดินจากจุดตรวจไปเนี่ยจะใช้ระยะเวลาไม่นานเราก็จะเดินมาถึงป้ายที่บอกเราว่าใกล้ถึงแคมป์แล้ว
ใกล้จะถึงแคมป์แล้ว
แต่ว่าเราใกล้ถึงแล้วจริงๆและเดินมาแป๊บหนึ่งก็ถึงเลยครับ
ถึงโซนแคมป์แล้ว ตอนนี้เหลืออยู่สองคน ที่เหลือเดินตามมาอยู่ แล้วก็มีคนล่วงหน้ามาอีกสองคน แต่ว่าระยะทางมันไม่ได้ไกลมาก มันเฉอะแฉะ มันเยอะแยะเฉย เดินยากนิดนึง ตรงโคลนอย่างเงี้ยครับดูสภาพรองเท้าดิ <laughs> มาถึงคือเละมาก แล้วก็ถึงแล้วแหละ ได้พักแล้ว ใช่ไม่รู้แคมป์อยู่ไหนต้องรอ เดี๋ยวเราจะเอาของ เป้เราเนี่ยวางไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันเลย เพราะว่า มันมีเวลาเหลือพอดี ตอนนี้ถึงบ่ายสองครึ่ง จะได้ไปดูน้ำตกเลย พรุ่งนี้จะได้ขึ้นยอดสามหมื่นทีเดียวครับ จะได้ไม่ต้องไปน้ำตกแล้วก็ไปยอดสามหมื่นเพราะว่าคนน่าจะเยอะนะที่มาวันนี้
เนื่องจากผมเดินมาถึงไวก็เลยจะเดินไปดูน้ำตกเปโตรอซูกันครับผมหรือว่าน้ำตกรูปหัวใจโดยเริ่มออกจากแคมป์เนี่ยประมาณบ่ายสามไปยังเส้นทางดูน้ำตกกันและเส้นเดินป่าไปดูน้ำตกเนี่ยบอกเลยว่าเดินยากมาก
โอ้ ทางเดินโคตรชัน เฮ้ยเห็นน้ำตกแล้วตรงนู้น ตรงนู้นเล็กๆเลยทุกคน นั่นคือที่เราจะไป เพิ่งเดินได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทางที่จะไป
ระยะทางในการเดินไปดูน้ำตกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามกิโลเป็นสามกิโลที่ทางเดินชันมากจะต้องมีทางที่ต้องปีนป่ายตลอดเลย แต่พอได้เข้าไปลึกๆเนี่ยก็จะเริ่มเห็นความสวยงามของน้ำตกเนี่ยมากขึ้น
ทุกคนครับ ตอนนี้ ถึงที่น้ำตกรูปหัวใจเราแล้ว อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง แต่ว่าคนเยอะมาก ดู นี่คือรอต่อคิวถ่ายรูป น้ำตกอยู่ข้างหน้านี่เอง โหแต่สวยมาก สวยกว่าในกล้องอีก ที่ทุกคนเห็นนะ เอาจริงสวยแบบมากๆ นี่ตอนนี้ก็สี่โมงแล้ว นั่งรอถ่ายรูปครับทุกคน รอถ่ายรูปกันน้ำตกกัน เมื่อกี้ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับ คือแบบคนเยอะมาก แบบต่อคิวกันหลาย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 ร้อยคนเลย <laughs> นี่ขนาดมาวันแรกเราไปน้ำตกเลยนะ คนก็ยังเยอะเลยนะ ทางเดินมาน้ำตกก็ใช่ว่าจะง่ายๆนะ ยากใช้ได้เหมือนกันนะ เล่นเอาท้อเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับไปแคมป์แล้วทุกคน ไปกินข้าวกันดีกว่า ดูซิว่าทัวร์วันนี้จะมีอะไรให้เราทานนะฮะ ชักหิวแล้วทุกคน ใช้แคลอรี่เยอะ <laughs> ไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้กลับมาถึงเต็นท์แล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีเต็นท์เขากำลังกางให้อยู่ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยฝนก็ตกด้วยตอนนี้ เลยเทว่าตอนนี้คือต้องรอหลายอย่างมากนะครับ หกโมงยี่สิบสองแหละ ไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ อืมก็นั่นแหละครับ ถ้าแนะนำก็เอาเต็นท์เองดีกว่า พอเขาเช่าเต็นท์อ่ะ ก็อย่างเงี้ย ก็จะมีอาจจะเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ กับทัวร์ที่มาก็ค่อยๆแก้กันไปครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเขาก็หาเต็นท์ให้ แล้วเราก็เข้าเต็นท์ได้ครับ เขากำลังกางให้อยู่ โอเคครับทุกคน มาอาบน้ำกัน นี่คือห้องน้ำที่เราต้องอาบน้ำตรงนี้ ห้องน้ำเฮ้ยห้องนี้น้ำเต็มเลยว่ะ อ้าวเปิดมาน้ำเต็ม
หลังจากที่อาบน้ำทำธุระกันเสร็จเรียบร้อยก็ไปเตรียมรับประทานอาหารเย็นพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ กับข้าววันนี้มีอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างครับ กินเสร็จก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วไปเจอกันในพรุ่งนี้เช้าเลย
ออกมาจากเต็นท์แล้ว ตอนนี้แปดโมงครับผมทุกคน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปยอดดอยสามหมื่นกัน ตอนนี้รอเพื่อนๆอยู่ มีบางคนถอดใจไปแล้ว แล้วก็มีบางคนที่น่าจะกำลังมาครับ ไปครับทุกคน ออกสตาร์ทแปดโมงครึ่ง
เริ่มต้นการเดินทางวันที่สอง เป้าหมายของผมวันนี้คือยอดมะม่วงสามหมื่น แต่ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปถึงไหม เพราะว่าแค่ทางเริ่มต้นเนี่ยก็เหงื่อซึมๆแล้วนะ
ยอดสามหมื่นที่เขาหมายถึงกี่กิโลนะ
ก็เจ็ดกิโลครับ
อ๋อคือเจ็ดกิโลสามหมื่นเจ็ดกิโลมันมันแล้วมันตีความหมายว่าเป็นสามหมื่นยังไงอะพี่
ก็มันมีก้อนหินสามกอง
อ๋อก้อนหินสามกอง
มันก็เป็นชายแดนครับชายแดนฝั่งพม่าแล้วก็ฝั่งไทย
อ๋อฝั่งพม่า
กองก้อนหินไว้สามกอง
อ๋อก็คือสามหมื่นสามกองสามหมื่นห้าก็มีหนึ่งกอง
ไม่ไม่มี
อ๋อไม่มี มีแค่สามหมื่นจะมีสามกอง
เดียวที่
อ๋อโอ้โหถ้าอยากเห็นก็ต้องไปสามหมื่นนี้
ถ้าเราขึ้นไปสามหมื่นเราจะเห็นว่ามันเป็นลูกมะม่วงเหรอ
ไม่ครับ
เป็นหินไง
มันเป็นหิน
มะม่วงนี่เขาก็ตั้งชื่อไว้อย่างนั้น
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาไปกินมะม่วง เขาก็เห็นเปลือกเขาก็บอกว่าเออใบมะม่วง
คือไปกินมะม่วงก็เลยเรียกดอยมะม่วง
อ๋อลุงนี้เอามะม่วงมาด้วยดีกว่า
และพอรู้ว่ายอด สามหมื่น เนี่ยไปถึงก็ไม่มีอะไรมีแค่หินสามกองก็เลยคิดว่าไม่น่าจะไปถึงแล้วเปลี่ยนเป้าไปยอด หมื่นห้าพัน ก็พอแล้วพอเริ่มเดินมาตรงเนี้ยก็เหนื่อยมากๆแล้วนะ
เฮ้ยน้ำตกโอ้โหเจอน้ำตกโคตรสวยอยู่ตรงนู้นนะทุกคนโอ้จริงสวยมากฟ้าเปิดพอดี อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ โอ้นี่ครับทุกคน เห็นข้างหน้านี่ไหมนี่คือยอดที่เราจะต้องขึ้นไป แล้วเรายังอยู่ข้างล่างกันอยู่เลย ยังไม่ได้ขึ้นเลยเดินมาชั่วโมงนึงแล้วอีกยาวไกล ไปกันต่อ
เราเดินกันมาได้สักพักใหญ่ๆเลยจนมาถึงเนินวัดใจที่เราจะต้องเลือกแล้วว่าเราจะไปต่อหรือว่าพอกันแค่นี้
จุดวัดใจ ไปกันต่อเลยพอแค่นี้ คือทางนี้มันจะเป็นทางไป น้ำตกที่เราเห็นเมื่อวานที่เราไปกันมาครับก็ถ้าใครอยากไปน้ำตกก็แยกอันนี้ได้เลย แต่ผมว่าน่าจะขึ้นไปต่อข้างบน ขึ้นไปดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง น่าจะสวยนะ รอเพื่อนรอเพื่อน ไปพร้อมกัน มากันแล้วเหลืออยู่แค่นี้เย้ <laughs>
เส้นทางหลังจากนี้จะเป็นเส้นทางที่ทดสอบจิตใจและทดสอบร่างกายของเราแล้วครับ เพราะก่อนจะไปถึงยอด หมื่นห้าพัน นั้นน่ะจะมีอีกหนึ่งจุดที่เรียกว่ายอด หมื่นสองพัน จะเป็นจุดชมวิวที่สวยเหมือนกัน ซึ่งหลายๆคนที่มาเนี่ยก็จะเดินถึงแค่จุดนี้ เพราะว่าถ้าไปต่ออีกเนี่ยความชันเนี่ยมันจะชันมากๆเลย และในที่สุดเราก็เดินมาถึงยอด หมื่นสองพัน เป็นจุดชมวิวแรกของดอยมะม่วงเลยครับ แต่โชคไม่ดีเท่าไหร่เดินขึ้นมาฟ้าไม่เปิดหมอกเต็มเลย
เหนื่อยชิบหาย แต่วิวสวยจริง ข้างบนตรงนู้น หมื่นห้า อันนี้อยู่แค่หมื่นสองทุกคน ต้องไปหมื่นห้าอีก
ขอนั่งพักกันแป๊บนึงแล้วออกเดินไปยอด หมื่นห้าพัน กัน
โอ้ ทุกคน อะไรวะนะ แล้วเราต้องปีนขึ้นบนนั้น โอ้โหแต่ถ้าขึ้นนี่ได้ก็น่าจะถึงแล้ว ใช่ไหม สุดนี่ก็ยังไม่ถึงหมื่นห้า ยังเลยใช่ไหมครับ โอเค ไปกันต่อ
ในเมื่อครั้งนี้ผมมีเป้าแล้วที่จะไปถึงยอด หมื่นห้าพัน ผมก็จะต้องไปให้ถึง ถ้าเป้าหมายเราชัดเจน ถึงแม้ว่าระหว่างทางมันจะเหนื่อย แต่อย่างที่สุดแล้วผมก็รู้แล้วว่าเป้าหมายของผมคืออะไร และผมจะต้องไปมันให้ถึง เหนื่อยก็พัก เดินไม่ไหวก็นั่ง ขอแค่อย่าหยุดก้าวต่อไป สักวันยังไงมันก็ถึงเป้าหมายที่เราต้องการ
ถึงแล้วเว้ย ถึงแล้วเว้ย เสาสัญญาณ เห็นเสาสัญญาณแล้ว ถึงสักที โอ้ จุดชมวิว ดอยหมื่นห้า โอ้ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เล่นเอาเหนื่อยมากๆเลยครับ ถึงเวลาที่จะต้องพักกินข้าวแล้ว ข้าวเราวันนี้เป็นข้าวกับ หมูยอแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็มีไก่นะครับ ข้าวกลางวันที่ทัวร์ห่อให้เราประมาณนี้ครับ นั่งกินข้าวกันชมวิวไปด้วย ยาวๆชิวๆ
จุดชมวิว หมื่นห้าพัน นี่เป็นจุดที่สวยมากๆเลยนะ ถ้าใครไม่มีแรงเดินต่อไปถึง สามหมื่น เนี่ย หมื่นห้าพัน สำหรับผมเนี่ยวิวไม่ได้แย่เลย แต่ถ้าใครเดินไปถึง สามหมื่น ได้ ยอมรับเลยครับ เก่งมากจริงๆ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังลงจากยอดหมื่นห้าแล้วไปไม่ถึงสามหมื่นเป็นเศร้านะ ก็ลงไปว่าจะไปเล่นน้ำตกสักหน่อย ลงกันยาวๆไปเจอที่น้ำตกเลยดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เล่นเมื่อวานอดเล่นฝนตกแล้วก็ กางเต็นท์ดึกไปหน่อย วันนี้ต้องได้เล่นครับอยากเล่นน้ำตกแล้ว เจอที่น้ำตกเลย let's go ว้าวทุกคนโอ้โหถึงน้ำตกที่จะต้องมาเล่นน้ำกันแล้ว อยู่ข้างหน้านี่เอง นี่ โอ้น้ำดีอยู่เด้อ โว้ยโว้ยโว้ย
กำลังล้างตูดอยู่
<laughs>
เห็นไหมเนี่ย
เย็นเย็นจริง
กันน้ำใช่ไหมมันกันน้ำใช่ไหม
กันน้ำกันน้ำ
เออลืมถามเลยจุ่มจุ่มได้ไหมไม่ได้
ได้พี่ได้
จุ่มได้ เพราะว่ามันเป็นเทสกันหรือว่ามันกันอยู่แล้ว
มันกันอยู่แล้วพี่ วู้ทุกคน น้ำเย็นมาก โอ้โห ชื่นใจ ชื่นใจ นี่แหละที่รอมานานใช่ไหม ชื่นใจ น้ำแรงมาก ตอนนี้หมดเลย ทุกคนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่าไม่ไหวแล้ว น้ำแรง ตอนนี้ก็สี่โมงยี่สิบห้าแล้ว ก็เดี๋ยวกินข้าวเย็นกับทัวร์ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับ ไม่ได้ไปไหนต่อแล้ว เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ ใครบอกว่าเปโตะเดินง่าย ง่ายตอนแรกครับ แต่พอเดินขึ้นไปยอดสามหมื่นอ่ะ โอเค ยากแล้ว <laughs> แต่ว่าน้ำตกน้ำเย็นมากเลยนะ ใครมาช่วงหน้าน้ำเยอะๆเนี่ยก็ ก็ work เลยนะ นี่ก็นั่งชิวๆรอกินข้าวเย็นแล้วครับ หลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วทุกคน ก็ใครอยากมาก็มาลองดูได้ครับ กับเปโตะลอซู สนุกดีนะฮะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนผมกับ Gosy ไม่อยากเที่ยวตอนแก่ครับผม ขนาดหนุ่มๆยังเดินขึ้นสามหมื่นไม่ไหวเลย แก่แล้วจะเดินได้แค่ไหนเนี่ย <laughs> ได้แค่หมื่นห้าเองนะฮะ ยอดนี้ก็ถือว่าพอใจแล้วทุกคนนะ ไปเจอกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับ บาย เป็นไงบ้างครับตอนนี้
เหนื่อยครับ
<laughs> เอ้าเขาหัวเราะมึงเหรอ
หมื่นห้าก็
<laughs> คุณกุ๊กไหวไหมครับ ไหวไหม ไม่ดูหน้า ไหวปะ <laughs> ไหวปะ
สบายสบายชิว
ตัดภาพไปตอนก่อนมา เป๋เลย เขาให้ไม้ด้วยเหรอ ให้ไม้ด้วยเหรอ
ๆเราไปกายภาพมา
โอ้เดินป่า <laughs> ก่อนมาเป็นอะไร
เข้าโรงพยาบาล
แล้วตอนนี้อ่ะ
หายแล้ว
นี่หายแล้ว หมอด่าแน่